สวัสดีค่ะก้อย รัชวินค่ะ ก็ในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Close Up นะคะ วันนี้ก็พาทีมงาน Close Up White Now นะคะ ทุกคนมาร่วมสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็จีนนะคะ รวมไปถึงมาโปรโมทกิจกรรมให้กับพี่ๆนักข่าว ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเดินสายโปรโมทกัน กิจกรรมดีๆของเราที่มีชื่อว่า Close Up White Now Donate Your White Smile นั่นเองนะคะ วิธีการร่วมสนุกนะคะก็ง่ายๆมากเลยค่ะ เพียงแค่คุณเข้าไปใน Facebook ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไวท์นาวไทยแลนด์ นะคะ แค่นี้คุณก็จะสามารถร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็ส่งต่อรอยยิ้มไปให้น้องๆผู้ป่วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่ได้แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยร่วมเดินทางไปพบกับพี่ๆสื่อหลากหลายที่เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนบ้างตามก้อยมาเลยค่ะ